สวัสดีครับวันนี้เรามาดูขมิ้น ถลาลมนะ นะขมิ้นถลาลม นะครับ นะขมิ้นถลาลมจากขมิ้นสีทองนะครับ วันนี้เรามาดูครับว่า ขมิ้นสีทองถลาลมอย่างไรนะ นะครับทั้งสี่ล้อนะฮะ นะครับ นะครับวันนี้ นกขมิ้นเอียงปีกไปข้างหนึ่ง เรียกว่าขมิ้นนกขมิ้นถลาลมนะลมก็คือ จะจะจะจมไม่จมนะ ยาง ด้านล่างแตก หนึ่งข้างหนึ่งโอ้ยับจะนับ โอ้ยับจะนับเอ้ยยับ ยางกระรอยกระเบกนะ เออนี่ อ่า อ่ามามาดูวิธีการดึงนะ อ่านกขมิ้นติดลมพอดีนะก็เลยอ่ะใช้รถไถดึง นะใช้รถไถดึง อ่ะเจ้าของรถไถส่งเสียงสัญญาณแล้วนะ ครับอ่ะดูขมิ้นถลาลมนะลมไปแล้วนะ เกือบติดลมนะด้านหลังล้อแตกข้างหนึ่ง นะ อ่าปรากฏว่าขึ้นได้แล้วนะขึ้นได้แล้ว นะขึ้นได้แล้วนะ อ่าเจ้าของหน้าตาดีใจสดชื่นหน่อยฮะ เมื่อกี้ปีกปีกเอียงไปข้างหนึ่งนะปีกเอียงไปข้างหนึ่งจากขมิ้นสีทองนะ อ่าครับ